ทีมชาติไทยของแท้ คอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังฟุตซอลทีมชาติไทยถลุงคิวบา สิบต่อห้า เข้ารอบฟุตซอลโลกเป็นที่เรียบร้อย ฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับตีตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังรัวครึ่งหลัง เจ็ด เม็ดนะครับถล่มคิวบาสุดมัน สิบต่อห้า โดยนัดนี้นะครับสุภวุฒิเถื่อนกลางมูฮัมหมัดฮุตมันบูซากับอิทธิชาประภาพันธ์ กดคนละสองตุงนะครับช่วยทีมเก็บหกแต้ม จากสองนัดก่อนดวลบราซิลปิดท้ายรอบแรกศุกร์นี้นะครับซึ่งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับลงสนามนัดที่สองในสาย บี นะครับในนัดนี้ผลงานเกมแรกของสาย บี เนี่ยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยอันดับเก้าของโลกนะครับแล้วก็รองแชมป์ เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับชนะโครเอเชียไป สองต่อหนึ่ง นะครับส่วนคิวบาอันดับที่เจ็ดสิบแปดของโลกที่แพ้บราซิลนะครับ ศูนย์ต่อสิบ เกมนี้นะครับหากทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเอาชนะไปได้เนี่ยนะครับก็โอกาสเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายถือว่าสูงมาก ซึ่งช่วง ห้า นาทีแรกนะครับคิวบาเนี่ยถือว่ามาเหนือเมฆเลยนะครับมีจังหวะจบสกอร์ใส่ไทย สาม ครั้งนะครับเซฟอรุษเซนบัตนะครับเซฟเอาไว้ได้ทั้ง
แต่ยังติด
สาม ครั้งเลย ซึ่งนาทีที่ห้านะครับคิวบาก็ออกนำฟุตซอลทีมชาติไทยไปก่อนนะครับ จากจังหวะลากมายิงนอกกรอบของคริสเตียนบาเลเต้ที่ซัดด้วยเท้าซ้ายนะครับเสียบโคนเสาเข้าไปและในนาทีเดียวกันนะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็ตีเสมอคิวบาได้สำเร็จนะครับ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากบอลสูตรจังหวะที่จิรวัฒน์สอนวิเชียรไหลหลังให้กฤษอรัญสัญญาลักษณ์นะครับเติมขึ้นมายิงนะครับด้วยเท้าซ้ายส่งบอลเสียบใต้คานเข้าไปนะครับช่วยไทยเนี่ยตามตีเสมอได้ไวนะครับนาทีที่แปดนะครับกฤษดาวงแก้วรองกัปตันทีมจากบลูเวฟชลบุรีนะครับถูกส่งลงสนามมานะครับ สัมผัสแรกครับได้จ่ายให้ลงกรจันพรนะครับแต่งเข้าซ้ายเท้าถนัดนะครับก่อนได้ง้างเต็มๆแต่บอลนะครับยังข้ามคานไป มานาทีที่สิบสองนะครับฟุตซอลไทยพลิกแซงนำคิวบา สองต่อหนึ่งนะครับจากจังหวะปั๊มแย่งของรณชัยนะครับที่กลางสนาม ก็จะลากเดี่ยวเข้าไปซัดเสียบใต้คานเข้าไปนะครับฟุตซอลไทยพลิกขึ้นนำนะครับสองต่อหนึ่งจากจังหวะยิงของเจ้าแม็กรณชัยนะครับนาทีที่สิบสี่นะครับ คิกอินริมขวาของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับจิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับจ่ายไปสองสองบอลถึงสุภวุฒิเถื่อนกลางเข้าชาร์จหนึ่งๆนะครับเข้าไป ก็นำไปสามต่อหนึ่งนะครับ นาทีที่สิบหกนะครับคิวบาตามมาเป็นสองต่อสามจากคริสเตียนดักบอลจากสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับที่หน้าประตูไทยก่อนจะยัดมุมแคบเข้าไปนะครับคิวบานะครับก็ไล่มาเป็นสองต่อสามนะครับถัดมาไม่กี่วินาทีนะครับไทยพลาดเองนะครับจากจังหวะของอลงกรณ์นะครับเสียบอลหน้ากรอบนะครับโดนคอเรยานะครับแย่งได้ก่อนจะซัดจ่อๆไปนะครับกลายเป็นสามต่อสามนะครับเริ่มมาครึ่งเวลาหลังนะครับมาห้านาทีแรกฟรีคิกของทีมชาติไทยนะครับอลงกรณ์นะครับไหลบอลมาให้สุภวุฒิเถื่อนกลางได้ยิงเต็มข้อนะครับส่งบอลเข้าประตูไปทีมชาติไทยออกนำไปสี่ต่อสามนะครับ ต่อมานาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อิทธิชาประภาพันธ์ในโอกาสซัดไกลจากหน้ากรอบเขตโทษนะครับปาฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาไป ห้าต่อสาม นะครับ ต่อมานาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับ ได้โอกาสซัดไกลจากอิทธิชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นำคิวบาไป หกต่อสาม หลังจากนั้นอีกหนึ่งนาทีต่อมาเนี่ย อุสมานมูซาหลุดไปยิงโล่งๆนะครับ ก็ไม่เหลือนะครับ นำไป เจ็ดต่อสาม นาทีที่ สามสิบ นะครับ มาร์ติเนสเนี่ยยิงให้คิวบาไล่ตามทีมชาติไทย มาเป็น สี่ต่อเจ็ด นะครับ แต่ต่อมานะครับในนาทีที่ สามสิบสอง ครับ อภิวัตรยิงให้ฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาไป แปดต่อสี่ ต่อมานะครับนาทีที่ สามสิบหก มูฮัมหมัดเนี่ยนะครับก็ยิงเพิ่มให้ฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบา เก้าต่อสี่ นะครับ แต่นะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับ คิวบาเนี่ยครับก็มายิงตามทีมชาติไทยอีกนะครับ เป็น ห้าต่อเก้า นะครับจากคริสเตียนนะครับ มานาทีที่ สามสิบเก้า นะครับ นายด่านคิวบานะครับ เตะวืดจังหวะนี้นะครับ บอลส้มหล่นเข้าทางของสราวุธนะครับ ที่ตามไปยิงง่ายๆเข้าไปนะครับ ฟุตซอลไทยก็นำไป สิบ ประตูต่อ ห้า นะครับ จบเกมไปนะครับ ฟุตซอลทีมชาติไทยชนะคิวบาไป สิบ ประตูต่อ ห้า นะครับ ทำให้ฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยมี หก แต้มเต็มนะครับ จาก สอง นัด การันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าจบด้วยอันดับเท่าไหร่นะครับ ที่หนึ่งหรือว่าที่สองของกลุ่ม รวมถึงหากเข้าเป็นที่สามถือว่ามีคะแนนมากพอที่จะติดเป็นหนึ่งในสี่ของทีมอันดับสามแน่นอนนะครับ โดยถือว่าเป็นการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นครั้งที่สี่นะครับ ติดต่อกันของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ต่อจากปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบเอ็ด และครั้งนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ท่านนี้นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศไทยฟุตซอลสม่ำเสมอเป็นเวลานาน ในขณะที่ชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความยินดีประเทศไทยในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่า เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ฉันไม่ได้ดูการแข่งขันฟุตซอล แต่ดูเหมือนว่าเกมนี้ทีมชาติไทยเล่นได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่าประเทศไทยฟุตซอลระดับโลก ฟุตบอลอินโดนีเซียกำลังจะไประดับโลก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ฉันรู้ซึ้งถึงพลังของประเทศไทย เมื่อแข่งขันกับทีมต่างๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศจากอาเซียนเชียร์คุณเสมอ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับชาวเวียดนามท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยพับกระดานเกมนี้อย่างง่ายดาย และท่านต่อมานะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่า ประเทศไทยบางทีอาจจะเล่นแบบไม่กดดันกับทีมชาติบราซิลในเกมต่อไป ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่า จำนวนที่ประตูยิงได้เท่ากับบราซิลเลย ซึ่งท่านต่อมานะครับชาวอาเซียนท่านนี้ก็มากล่าวว่า เล่นกับบราซิลทีมชาติไทยจงรักษารูปเกมเอาไว้อย่าเสียประตูคนนี้นะครับมาจากเวียดนามนะครับ ซึ่งท่านต่อมานะครับท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า คุณคือราชาอาเซียนตัวจริงสำหรับในฟุตซอล ความรักเชียร์จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มากล่าวว่าฟุตซอลไทยดีที่สุดทีมหนึ่งในโลก ในขณะที่ชาวอินโดท่านต่อมานะครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ในขณะที่ฟุตซอลอินโดนีเซียกำลังถอยหลัง ยิ่งไปกว่านั้น นายกสมาคมฟุตซอลของอินโดนีเซีย กำลังทำเรื่องตลกสำหรับทางการเมืองของเขาเอง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปว่าทีมชาติไทย จะเข้าสู่อันดับแปดของโลก คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าประเทศไทยแกร่งเกินไปแล้วฟุตซอลในเวทีเอเชีย คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ต่อไปนะครับว่าคิวบาอ่อนแอแม้แต่อินโดนีเซียสังหารอังกฤษเจ็ดต่อหนึ่ง ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ต่อไปว่าเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆประเทศไทยฟุตซอลทีมชาติไทยอยู่ในระดับสูงของโลกแล้วในขณะที่ท่านต่อมานะครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า แล้วชาวเวียดนามภูมิใจอะไรกับคนไทยล่ะ ก็สำหรับชาวเวียดนามนะครับก็มาแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยกันหลายคนมากนะครับ ชาวอินโดท่านนี้นะครับอาจจะแบบหมั่นไส้หรือเปล่านะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่า ฟุตซอลประเทศไทยเนี่ยแกร่งจริงๆสู้เขาได้ยากมากๆในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มาคอมเมนต์ว่า มันแน่นอนอยู่แล้วสำหรับทีมชาติไทยระดับโลกประเทศไทยในภูมิภาคอาเซียนนี้ ไม่มีใครทัดเทียม คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำดีประเทศไทย แต่จะแพ้ในนัดต่อไปกับบราซิล คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวอาเซียนท่านนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่า บราซิลชนะคิวบา สิบต่อศูนย์ ทีมชาติไทยชนะคิวบา สิบต่อห้า ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้มาตัดพ้อว่า ทีมชาติอินโดนีเซียสำหรับในฟุตซอลมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำได้ดีมากประเทศไทย คราวหน้าเจอบราซิล เราสนับสนุนคุณอย่างดีที่สุด ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า นักเตะไทยมีคุณภาพสมควรได้รับชัยชนะ คุณเป็นตัวแทนของอาเซียนในฟุตซอลโลก คุณยังคงเก่งที่สุดในเอเชีย ต่ำกว่าอิหร่าน และญี่ปุ่น สวัสดีจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับ ทีมชาติไทยอันดับ ranking อยู่อันดับที่ เก้า ของโลก อันดับหนึ่งของอาเซียน อันดับสองของเอเชีย ไม่แปลกใจเลยที่ทำได้ขนาดนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ท่านนี้มาคอมเมนต์ต่อไปว่า ว้าว นี่มัน Amazing ต่อไปครับ คิวบาดูเป็นเรื่องง่ายสำหรับประเทศไทย ที่สามารถยิงคิวบาได้เกินครึ่งโหล แต่สำหรับบราซิลนั้นก็ต้องรอดวลต่อไป ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะคิวบาไป เพื่อนๆนะครับ มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ